สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้ขอ 46 ไลค์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปค่ะ ตัวเต็ง ดาราสาวคนดังลงประกวด MUT 2024 รอบชุดว่ายน้ำคว้า 2 รางวัล เป็นอีกหนึ่งผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2024 ที่น่าจับตามองไม่น้อยเลยสำหรับนักแสดงสาวซูริซูซานนาเรโนตัวแทนจากจังหวัดภูเก็ต โดยรอบ Swimsuit Competition Presented by SEALECT เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน เธอได้เอาชนะใจกรรมการรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า 360,000 บาทจาก SEALECT พร้อมโอกาสในการแสดงโฆษณาชุดใหม่ของ Select Tuna และอีกหนึ่งรางวัลคือ Best Confidence and Best Body เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่น่าจับตามองไม่น้อยเลยในการประกวดครั้งนี้ ทีมงานข่าวดาราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ